สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะพามาดูมุมชีวิตของนักดนตรีนะครับหนึ่งวันในการเล่น backup ให้โตเกียวมิวสิคหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับงานนี้อยู่ที่ระยองนะครับอำเภอปลวกแดง มาถึงเราก็จะช่วยกันตั้งของครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับ อันนี้ก็คือเบสผมเองครับ ส่วนเอฟเฟกต์เราจะใช้ตัวเดียวกันนะครับแทง B กับแทง G นี่ก็จะเป็นฝั่งของคีย์บอร์ดและเครื่องเป่านะครับ
เอาแม่ห้างแก่หน้าตายังดี เจ้าถูกสามีปล่อยปลาลาไปผัวเจ้าหนีป้าเขาไปมีเมียใหม่ ทิ่มป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสองคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตา อย่าเศร้าเสียใจ ผู้ชายคนนี้ป้าเขาไปมีเมียใหม่ ทิ่มป้าน้องไว้ให้เลี้ยงลูกสองคน สาวแม่ห้างแก่อย่าโศกโศกาเช็ดเถิดน้ำตา
เอาเด้อสร้างและลาสร้างประจำคำเขียวเม็ดเขียวคือบอกงานเทละดอนางเอ้ยมีจำเมียข้าบอกต้องกันทิมหัวใจลงหัวขึ้นแม่กองใจของอายปล่อยลงเจ้าบอกของเจ้านั้นเสียหาลาเสียเวลาอายความนำ
ก็ยกให้เพิ่นเบิ่งไป เมื่อเขาเคียงไกล ร่วมใจ วันคืน พันรัวรัวทิ้งตัวน้องนา
แต่กับเธอ ฉันเดาผิด ไม่เคยจะคิดว่าเธอจะทำฉัน คิดคิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมทำไมต้องทำร้ายกันอย่าง
ยังจำได้บ่บ่สนใจบ่ทอ ยังจะถาบ่ถอยคิดฮอดเด้อความมาแค่ปานดี
คุณลุนกินลิ้นอันลันอันลันก็ลดไปแล้ว ว่าแต่ เมื่อน้อยละลอยละลวงละเวิดบนควงละลวงละลี มองเห็นผู้สาวราศีลงเล่นวาลีให้งามยิ้มน้อยหอดย่างซุ้ม
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเมื่อเราเล่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กำลังจะเดินทางกลับสารคาม